สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มาดูคลิปยาวๆครับนี่จะเป็นคลิปวิดีโอที่ยาวเพื่อให้เพื่อนๆได้ ดูยาวๆแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจ กระจ่างนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็น อะไรเครื่องตัดหญ้านะเขาเรียกว่า กิ๊บนะฮะ กิ๊บหรือ ปิ้นนะครับมันเป็นโลหะนะเพื่อนมันเป็นเหล็กนะเหล็กสปริงนะเพื่อนๆนะเนี่ยความหนาก็หนาเหมือนกันนะครับ มันก็หนาประมาณสัก2 มิลได้นะเพื่อนเนี่ยหนาแข็งแรงครับ ใช้กับอะไรกับเครื่องตัดหญ้านะเพื่อน10 ตัวนี่ราคาเราสั่งซื้อใน Lazada ก็อยู่ที่134 บาทครับไม่แพงนะครับตัวร้อยเนี่ย134 บาท10 ตัวก็สั่งซื้อเป็น10 ตัวแล้วครับมันจะได้ราคาถูกนะครับ เขาจะขายเป็นล็อตละ10 ตัวนะฮะเพื่อน นี่เราใช้นี่10 ตัวแล้วเราก็ใช้จนลืมนะครับเพื่อนอะไรที่ตัดหญ้านะบางครั้ง มันไม่ได้หักหรอกครับบางครั้งเรา แกะออกมานะมันกระเด็นหายไปได้นะเพื่อนมันหายได้นะเพื่อนนี่ กระเด็น เราใช้ในหน้างานกระเด็นขึ้นเข้าไปในอยู่โพรงหญ้าในหาไม่ได้นะมันดำนะครับเพื่อน นี่ใส่ยังไงนะมาใส่กับเครื่อง ใส่กับ นี่นะครับนี่เขาเรียกกกเครื่องตัดหญ้านะครับ นี่กกเครื่องตัดหญ้ามันจะใส่ในรุ่นนี้รุ่นอื่นผมยังไม่รู้นะครับแต่รุ่นนี้ได้ครับรุ่น 411 นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่น ผมยังไม่ได้ลองเพราะผมไม่มีกกคาร์ดลองนะครับนี่ เราสั่งซื้อมาก็เบอร์นี่ครับ เบอร์ ถ้าเป็นเบอร์ที่ มาตรฐานของเขาก็จะเป็นเบอร์นี้นะครับนี่เพื่อนๆนี่ดูครับ เบอร์นี่เขาเรียกไม่ต้องอ่านเลข0นะครับเบอร์38อันนี้นะครับ 38J นะครับ นี่ดูนี่อันนี้ก็10นี่ก็คือ10ตัวนะครับเนี่ย10ตัวนะครับในเบอร์38นะครับเพื่อนๆก็ซื้อ เวลาสั่งซื้อใน Lazada ก็อาจจะ ซื้อได้ไม่ต้องผิดพลาดไอ้ผมสั่งซื้อวันนี้ผมยังสุ่มซื้อนะผมถ้าผิดพลาดก็เป็นครูนะเพื่อนๆถ้าถูกก็ถือว่า <laughs> เป็นอาจารย์นะครับโชคดีนะครับนี่มาใส่กับตรงนี้ครับเขาต้องใช้แบบนี้นะเพื่อนนี่ใส่แบบนี้นะเพื่อน ดูครับมันต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับนี่ตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ก็สั่งซื้อใน Lazada ซื้อมาเป็นชุดแบบนี้นะเพื่อนนี่ตัวนี้นะครับนี่เรามาพูดกันยาวๆเลยนี่ครับ ซื้อมาแบบนี้เป็นชุดแล้วนี่ตัวนี้ชุดก็ กี่บาทเนี่ยผมเขียนไว้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้ซื้อมาเนี่ยชุดรวมค่าส่งนะ200 บาท250 บาทไม่แพงนะเพื่อนๆสมัยก่อนเรายังซื้อเจ้าตัวนี้นะเพื่อนๆสมัยเก่านะมันหายากเนาะตัวนี้เต็มที่กับตัวเผลอๆนะ ตัวละ200นะครับเพื่อนเนี่ย150ซื้อไม่ได้ครับ มันผลิตยากนะดูการผลิตมันนะครับผลิตมาดีนะครับ ใช้มาดีไม่ใช่ง่ายๆนะเพื่อนผลิตแบบนี้นะ ก็มาใส่ยังไงใส่อย่างนี้เพื่อนดูครับ อย่างนี้นะ อันนี้ก็มันเป็นหนีบอย่างนี้เนาะ ใส่อย่างนี้อันนี้เพื่อนๆที่รู้ก็คงจะเข้าใจแล้วครับที่เคยซ่อมเครื่องตัดหญ้าใส่ตรงนี้อย่างนี้นะมัน เข้าไปล็อกอะไรรู้ไหมเพื่อนๆเนี่ยครับมันจะเข้าไปล็อกตัวนี้เนี่ยครับเพื่อนๆดูข้างในเนาะ เดี๋ยวนะ มันจะมี นี่ล็อกในล็อกเขาเรียกล็อกอะไรอะล็อกบูทเนี่ยบูทนี่นะครับล็อกบูทนะครับเข้าใจเนาะล็อกบูทนะครับ ล็อกบูทตัวนี้นะครับนี่เข้าไปใส่อย่างนี้นะครับเพื่อนๆที่เคยซ่อมเครื่องตัดหญ้านะล็อกบูทเข้าอย่างนี้เข้าไปอย่างนี้เพื่อนๆนี่ครับ เนี่ยเรา ดูกันยาวๆเนี่ยมันจะล็อกเลยเห็นไหมครับ แล้วมันเข้าไม่ดีเราก็หาอะไรมากดสักนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆนี่ กดเข้านิดหน่อยนะครับมันก็ล็อกบูทแล้วไม่ให้บูทมันหลุดออกมานะครับ เราจะออกแล้วก็ เพื่อนๆก็ออกง่ายอยู่แล้วครับที่เคยซ่อมๆก็ออกเข้าใจกันนะครับ นี่ก็ออกแบบนี้เพื่อนนี่ฮะ ไอ้ตัวนี้กดไม่ดีมันกระเด็นหายนะปิ้งละเข้า ซ่อมกันหน้างานเนี่ยมันกระเด็นในพงหญ้าหาไม่ได้นะครับโหเรื่องนี้ที่มันหายนะครับ ผมซื้อมา10 ตัว10 ตัวเนี่ยผมเหอะผมใช้ไม่หมดหรอกครับ10 ตัวในใช้ชาตินี้ไม่หมด <laughs> ชีวิตนี้ยังไม่หมดนะฮะ เพราะมันมีติดเครื่องมาแล้วนะครับ แต่เราจะซื้อน้อยๆเราไม่ซื้อนะครับเพราะ ซื้อ 2-3 ตัวมันแพงนะค่าส่งมันแพงซื้อก็ซื้อเหยียบไปเยอะแบบนี้เอานะ ก็ถือมาเล่าสู่กันฟังนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆจะซื้อก็ตัดสินใจซื้อเบอร์นี้เลยนะครับผมก็ ซื้อมาก็เสี่ยงเหมือนกันครับว่าเพราะเรา แล้วเราไม่รู้จักเบอร์งานช่างของเขานะครับมันมีเบอร์งานช่างนะครับผมยังไม่รู้ลึกซึ้งนะครับเบอร์งานช่างนะเพื่อนๆ มันต้องค่อยๆศึกษากันเพราะว่า เบอร์มันเนี่ยเราไม่ค่อยเข้าใจนะครับ เรื่องเบอร์เนี่ยครับผมยังศึกษาอะไรพวกนี้นะครับ อยู่เหมือนกันนะครับนี่มันก็มีนี่ก็มีปิ้นเนี่ยฮะนี่ปิ้นตัวนี้นะเอาเรื่องนะครับเม็ดปิ้นตัวนี้นะนี่ล็อกนี้นะครับนี่ แล้วตรงนี้มันเบอร์เท่าไหร่ผมยังไม่รู้เลยเนี่ยอันนี้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้มันมีติดเครื่องอยู่แล้วนะครับบางครั้งมันแกะออกมามันหักได้นะเพื่อนๆตัวนี้ ผมก็จะลองสั่งซื้อมากันครับตัวนี้นะ ไม่รู้มันเบอร์อะไรก็ไม่รู้นะครับผมว่านะ ลองไป search หาดูก่อนนะครับ ไอ้ตัวนี้มันหายากนะมันชอบหักได้นะเพื่อนๆแต่เจ้าตัวนี้ออกได้ไหมก็เดี๋ยวก่อนนะ ออกอย่างไร มัน ออกอย่างไรเนี่ยดูก่อนนะ แต่ตอนนี้ก็หาซื้อเหมือนกันนะ เวลาเราแกะซ่อมมันหายมันหักนะอันนี้ตัวนี้เล็กนิดเดียวมันหักได้นะครับมันเป็นสปริงนะเพื่อน เดี๋ยวผมก่อนลองดูก่อนนะออกได้นะ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง แต่ตัวนี้เบอร์เท่าไหร่ก็ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่า ต้องวัดแล้วก็ไป search หาดูนะครับ ก็เสี่ยงซื้อเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ รูมันเล็กนะเพื่อนๆมันต้องใช้เขาเรียกว่า ตัวเล็กขันออกไม่ได้ครับ ไม่ได้ ตัวนี้รูมันใหญ่อันนี้มันใหญ่อันนี้รูมันเล็ก มันใช้ต้องใช้อีกชุดหนึ่งครับไม่ได้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันหลังเรามาคุยกันใหม่ก็ได้ ตัวนี้นะ แต่ตัวนี้มันมีติดเครื่องอยู่แล้วนะส่วนมาก ติดเครื่องมันถามว่าหายหักได้ไหมมีครับมีหัก หาซื้อได้ไหมก็เอาเรื่องอยู่นะครับ แต่ตัวนี้นะ ยังหาไม่ได้นะครับผมพยายามซื้อมาเหมือนกันนะครับเพื่อนๆซื้อเพื่อมาซ่อมนะเพื่อนๆเอาละคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังครับโอ้โหเลยเวลาไป7 นาทีครับมันอย่างนี้นะครับ งานช่างมันต้องคุยให้ละเอียดแล้วก็ ให้เข้าใจเพราะว่าเวลามันน้อย นาทีนี่ไม่ได้ครับ มันจะไม่เข้าใจนะเพื่อนๆคลิปนี้ลาเพื่อนๆที่รักทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ